ก็เลยเกิดเป็นฟาร์มออร์แกนิกขึ้นมา
ครับ
ครับถามนิดหนึ่งครับทำพอตั้งแต่เริ่มทำฟาร์มออร์แกนิกขึ้นมาเนี่ยท่านได้กำไรหรือไม่หรือว่ายังไง
โอ้ยากครับ
ครับ
เราเป็นพ่อค้า
ครับ
ใช่ไหมฮะการเป็นพ่อค้าเนี่ยคุณทำอะไรต้องให้มันคุ้มทุน เพราะฉะนั้น การค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยเดือนหนึ่งหลายแสนบาท
ครับ
อันนี้สำคัญมากในเมื่อค่าใช้จ่ายมันแพงแล้วเนี่ย เราต้องจ้างคนทำงาน
ครับ
เราไม่เหมือนเกษตรกรซึ่งมีกันสองคนสามีภรรยา
ก็ทำกันเช้าเย็นแต่เขาก็ทำได้น้อย
พวก นั้นเขา ทำได้เขาทำน้อยเราต้องทำในปริมาณสูงมากถึงจะพอเพียงกับค่าใช้จ่ายอันนี้
ๆครับ อืม ครับ
การที่เราขาย Product เราไปในท้องตลาดเนี่ย ทีแรกที่ขายออกไปเนี่ยเราขายราคามัน cost จริงๆแล้วมันสูงกว่า
ครับ
แล้วเราไปขายเนี่ยก็ต้องขายแพงกว่า
อืม
พอขายแพงกว่าชาวบ้านก็ไม่ค่อยยอมรับ
อืม
นี่คือเหตุผลของ หลายๆคนหลายๆบริษัทที่มีปัญหา
นั่นคือช่วงแรกๆเลย
ใช่ครับจนกว่าจะจับถูกจับทางถูกหมายความว่าแต่ละครั้งแต่ละแห่งเนี่ย ฟาร์มเราเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าผักตัวนี้ปลูกแล้วจะดีไหมตลาดต้องการรับไหมผักตัวโน้นผักตลาดจะรับไหมผักตัวนั้นคนจะยอมกินไหมเราก็ปลูกไปบางอย่างที่ตลาดต้องการแต่เราปลูกไม่ได้เพราะว่าพื้นที่ของเราไม่
ครับ ครับ อืม
มันไม่ได้อยู่ที่อากาศเย็นเราอยู่ที่ฉะเชิงเทราซึ่งอากาศเป็นอากาศเหมือนกรุงเทพนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างปลูกไม่ได้ในฟาร์มเรา
ครับ อืม อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายฮะมันยากเหมือนกัน
ตอนนี้ท่านคงเข้าใจว่าได้กระจายผลผลิตทางด้านของเกษตรอินทรีย์ท่านไปในห้างใหญ่ๆเยอะแยะเลยท่านเข้าไปได้ไงครั้งแรก
ครับผม ถามว่าเข้าไปได้ยังไง
ฮะอย่างพารากอนอย่างนี้สยามพารากอนอันนี้ถือว่า
ครับ
high-end ของเมืองไทยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
การเข้าไปที่สถานที่ high-end หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่มันเป็นเทรนด์
ครับ
คนต้องการสินค้าตัวนี้อยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าใครสามารถ supply ได้หรือ supply ไม่ได้
อืม
supply แล้วคุ้มหรือไม่คุ้ม
ครับ
การทำงานของ แต่ละบริษัทเนี่ยจะไม่เหมือนกัน concept ไม่เหมือนกันอย่างของผมเนี่ยผมทำและทำไปเนี่ยถึงแม้ว่าเราทำแล้วเราไม่มีกำไรแต่เราก็ทำการทำของเราเนี่ยเราต้องการให้ผู้ชมเนี่ยได้รับของดี
ครับ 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 อืม
ได้รับทานของที่มีคุณภาพจริงๆแล้วก็ต้องการสร้างแบรนด์เนมให้คนรู้จักแบรนด์เนมของเรา
ครับ
เราถือว่าการที่มีสินค้าผักผลไม้ไปขายในห้างเนี่ยเป็นการโฆษณาอย่างหนึ่งของเรา
อืม
เพื่อที่จะมาส่งเสริมการขายสินค้าอื่นๆต่อไปภายหลัง
แต่ในทางเดียวกันเองเนี่ยท่านก็สามารถโฆษณาจริงๆก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีสินค้าไปขายและอาจจะไม่ได้กำไรในห้างทำไมท่านไม่เลือกที่จะโฆษณาตรงๆเลย
คือเราสร้างความมั่นใจให้ผู้ที่ต้องการจะรับประทานเขาได้เห็นผลเห็นของจริงแล้วก็เชื่อมั่นในคุณภาพ
ครับ อ๋อคือพูดง่ายๆคือให้ประสบการณ์จริงเลยนี่ครับ
การโฆษณา ใช่ครับการโฆษณาผ่านโทรทัศน์หรืออะไรนี่เขาไม่เห็นของจริง
ครับ
นะฮะแล้วเขาก็ไม่เคยชิมไม่เคยเห็นว่ามันจริงหรือไม่จริง
ครับ
แล้วก็เป็นยังไงแต่ว่าการที่ไปซื้อมาแล้วก็มาทานหรือว่าไปเห็นในท้องตลาดเนี่ยอันนี้มันของจริง
ครับงั้นท่านก็เข้าไปในตลาดเรียกว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้กี่ปีแล้วฮะที่ท่านเริ่มขายในซูเปอร์มาร์เก็ตตั้งแต่เริ่มขายเลยนะผักทั้งหลายจนถึงปัจจุบัน
เริ่มขายมาประมาณ 3-4 ปีฮะ
ช่วงนี้เรื่องของเรียกว่าความคุ้มทุนดีขึ้นไหมฮะหรือว่ายังไม่คุ้มอยู่ดี
ถ้ามองในแง่ของผักผลไม้น่ะไม่คุ้มครับ
ครับ ครับ
ไม่คุ้มยังไงก็ไม่คุ้มถ้าจะคุ้มนี่จะต้อง ทำใหญ่กว่านี้อีกเยอะฮะ
ก็เลยเป็นสาเหตุให้หลายคนที่พยายามจะเข้ามาเนี่ยไม่รอดด้วยเหมือนกัน
เหนื่อยครับบอกคำเดียวว่าเหนื่อยมาก
ครับ
เพราะว่า volume การขายมันไม่เยอะ
แต่ท่านก็ยังทำเพื่อจะเอาแบรนด์ แปลว่าท่านมองเห็นว่าแบรนด์นี้จะเอาไปทำอย่างอื่นได้อีก
ใช่ครับ ก็เราทำอาหารเสริมตัวอื่นๆขึ้นมาเนี่ยฮะเพราะอาหารเสริมตัวอื่นเนี่ยต้องการให้คนรู้จักอาหารเสริมตัวอื่นด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นการสร้างแบรนด์เนมขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามี aim อยู่
อ๋อครับอาหารเสริมก็ใช้ชื่อแบรนด์เดียวกับตัวผักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือตัว Daily Green นะฮะ
Daily Green เลยงั้นผักที่เราขายก็ทำให้คนเชื่อมั่นว่าของเราเป็นออร์แกนิกแล้วเดี๋ยวพอเราดึงอาหารเสริมขึ้นมาก็
ครับ ใช่ครับ แบรนด์ของเราก็ขึ้นอยู่ที่ Daily Green เนี่ยฮะ
ครับ
ซึ่งเราก็ได้ผ่านการรับรองโดย ทางกระทรวงเกษตร
ครับ
แล้วก็ทางมาตรฐาน
แต่ถ้ามองดูด้านหนึ่งนะฮะเราเห็น ความเรียกว่าความเติบโตของท่านท่านมีจุลินทรีย์ท่านเอาจุลินทรีย์มาใช้กับ ทางด้านของการเกษตรนะฮะแล้วก็ทำผักขึ้นมาแล้วก็ทำ
ครับ
wheatgrass ซึ่งเป็นเรื่องเกษตรแต่พอมากลายเป็นเรื่องของอาหารเสริมเนี่ย
ครับ
อาหารเสริมนี่มันเหมือนกับ ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ในความรู้ผมหรืออาจจะผู้ชมหลายท่านคือมันเป็นเทคโนโลยีอีกแบบ
ครับผม
มันเหมือนกับว่ามันต้องมีความรู้ทางด้านของอาหารเสริมเรื่องของยาเรื่องของเภสัชเข้ามาเกี่ยว
ครับผม
ครับแล้วตรงนี้เองทำไมท่านสามารถจะกระโดดเข้าไปทำอาหารเสริมได้
ตัวผมเองคนกินอาหารเสริมมา30กว่าปีแล้ว
ครับ ครับ
ในเมื่อเรากินอาหารเสริมเนี่ยสมัยก่อนก็มีแค่วิตามิน E วิตามิน C เลซิตินสปิรูลิน่า
ครับ
สมัย หลังเนี่ยก็มี wheatgrass เกิดขึ้นมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นอีกเยอะมาก
ครับ
นะฮะมีการพัฒนาการผลิตอาหารเสริมเกิดขึ้นมาก ผมไปต่างประเทศทุกทีผมก็กิน wheatgrass ในต่างประเทศไปต่างประเทศก็ซื้อ wheatgrass กลับมากินเป็นอาหารเสริม
ครับ
นะฮะพอมาสร้างฟาร์มออร์แกนิกเนี่ยก็เริ่มลงไปทำ wheatgrass
ครับ
เพราะเรารู้ถึงสรรพคุณของ wheatgrass อย่างที่ผมว่านะผมกินมา30กว่าปีแล้ว
ครับ
แล้วผมเป็นคนที่ชอบทำการทดลอง
อืม
ชอบ research อยู่ไม่นิ่งฮะ
ครับ
เดี๋ยวก็เปิดอินเทอร์เน็ตดูเดี๋ยวก็หา
อืม
article โน้น article นี้มาอ่าน
คือท่านดูเองหมดเลย
ทำเองหมดทุกอย่าง
โอ้โหครับ
search เองหมดเลย
ครับ
ไม่ถ้าผมว่างเมื่อไหร่ก็คืออยู่หน้าจออินเทอร์เน็ต
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
เพื่อทำ research เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
ครับ
นะฮะ
เขาว่ากันว่า wheatgrass เนี่ยนะฮะเลี้ยงแค่นี้จริงๆใครก็เลี้ยงได้แต่พอเลี้ยงเป็น
ครับ
commercial นี่มันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
คนละอย่างเลยฮะมันไม่หมู
ครับ
<laughs> การทำ commercial วันหนึ่งผลิต100โล200โลนี่ไม่ง่ายเลย
ครับ ครับ
นะฮะปัญหาเรื่องเม็ดปัญหาเรื่องดินปัญหาเรื่องอากาศความชื้นแสงทุกอย่างเป็นปัญหาหมด
ครับ ทุกอย่างเป็นปัญหาหมดเลยครับ
ครับแต่ถ้าคุณอยากปลูกถาด2ถาดไว้ดูเล่นทำง่าย
ครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาของเราในช่วง Business Guide ได้หมดลงนะครับเราติดอยู่ที่ว่าปลูก wheatgrass เนี่ยนะให้เป็น commercial นี่ปัญหาเยอะ นะฮะแต่คุณวิรัตก็ยังไม่ได้ตอบเราว่าท่านแก้ปัญหาอย่างไงถึงได้สามารถผลิตได้สเกลใหญ่ได้นะครับซึ่งในสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันต่อนะครับวิธีแก้ปัญหาเรื่อง wheatgrass แล้วท่านกระโดดเข้าไปทำเนี่ยอาหารเสริมซึ่งอาหารเสริมเนี่ยท่านผู้ชมหลายท่านรู้ว่ามันมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวรวมทั้งเรื่องความน่าเชื่อถือด้วยนะครับคุณวิรัตทำยังไงถึงทำให้อาหารเสริมของเขาเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในตลาดและตอนนี้ก็มีคนเริ่มรับประทานกันเป็นจริงเป็นจังสัปดาห์หน้าเรามาพบกันครับท่านผู้ชมครับแต่ในวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณคุณวิรัตเทียนลุ่งศรีผู้เป็นประธานกรรมการบริษัท First Organic Farm ตรงนี้ก่อนเลยครับขอบพระคุณครับคุณวิรัตครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันในช่วงที่น่าสนใจช่วง Healthy Guide กับคุณหมอแดงครับ